ข้าวเหนียว จะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม แต่ฉันก็รู้จุดอ่อนของเขาอยู่ดี
รู้จุดอ่อนของเขาอยู่ดี
อ๋อ
ใช่
ใช่ ความรักที่เขามีให้คุณไงล่ะคุณแสงระวี ต่อให้เขาแข็งแกร่งเข้มแข็งแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเพื่อคนที่เขารัก เขายอมทำได้ทุกอย่าง
นี่แหละแสงระวีเขาโด
ถ้าจะคิดฆ่าฉัน
นมัดมือจับตัว
เพื่อให้เขายอมแพ้
ภาพเขาอยู่โรงงานยาเถื่อนเหรอเป็นห้องร้างๆเหรอ
นักสู้พันข้าวเหนียวจะไม่มีทางเลือกต่อสู้เด็ดขาด
มรกตเข้ามาหาเหรออยู่ในห้องร้าง
ใครว่าฉันจะฆ่าคุณล่ะ
ๆฆ่าคุณละ
ทำแบบ
ทำแบบนั้นนะ
มันไม่ได้ผลอะไร
มันไม่ได้ผลอะไร
แกจะทำอะไร
นี่แหละเห็นในลิงก์กิบฉีดยาเห็นเข็มฉีดยาถืออยู่ตรงข้างแฟ้มทำงานตราม้ายืนฟันเหยินถือเข็มฉีดยาตรงข้างแฟ้มทำงานตราม้าสีเขียวเหรอ
ยิ่งเธอทรมานมากเท่าไหร่ ความแข็งแกร่งของนักสู้พันข้าวเหนียว ก็จะยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้น
<laughs> ยืนหน้ายิ้มยิ้มโลโก้อีซูซุเหรอยืนอยู่ยิ้มยิ้ม <laughs> มรกตยืนฟันเหยิน กดเข็มฉีดยาเพื่อไล่ฟองอากาศก่อนจะฉีดเสร็จแป๊บ เยียบเม้มปากจิ <laughs> น้ำเหลืองเครื่องบินนกแอร์อีอินเทอร์เน็ตเอ็กซ์พลอเรอร์อยู่ที่เข็มฉีดยาเหรอน้ำสีเหลืองเหรออยู่ที่หมอโรงพยาบาลเหรอเข็มฉีดยาอยู่ที่คนร้ายที่โรงงานยาเถื่อนเหรอ
ไม่